โอ้โห นี่มันลูกเป็ดที่แม่รอมาตั้งนานแล้ว เอาล่ะลูกเป็ดทุกตัว ยืนเป็นเป็ดให้คุณแม่ได้สำรวจสิว่าแต่ละตัวเนี่ยสมบูรณ์แบบไหมอ่ะไหนเป็นต้นลองยืนสิ
ก็มีดวงดาวอยู่ดวงหนึ่งหล่นลงมาที่บ้านของลูกเป็ด
โอ๊ย โอ๊ย
ลูกๆช่วยกันอ่านนะ
ไหนทุกตัวฉันอยากรู้ว่าฉันต้องไปทั้งหมด เดี๋ยวฉันจะดูแลเองนะ
ก้มลงเลยนะจ๊ะ ก้มเลยจ้า
ทุกตัวค่อยๆเข้าไปนะเจ้าดอกมะลิหอมนี่มันหอมมากเลยนะ
เจอไหมเนี่ย
เอามีเหรอ
เธอเจอหรือเปล่า
ใช่ไหมดวงดาวนี่หรือเปล่า
เจอหรือยังไหนเธอลองเขย่า
ยังอ่ะ
มาจ้ามา หัวจะอยู่ไหนล่ะ เย่ เสียงอะไรไหมอะ
เก่งนะ เก่งนะ
เสียงน้ำเหรอแสดงว่าเราใกล้ถึงแม่น้ำแล้วเหรอ
ใช่
เห็นคนดำน้ำด้วยมีคนดำน้ำด้วยโอ้ย
นี่เลย
เห็นท้องฟ้าแล้วฉันเห็นท้องฟ้าแล้ว ตอนนี้เราอยู่บนท้องฟ้ากันแล้วนะ
แล้วอันนี้คืออะไรล่ะ
เป็นยังไงกันบ้างอันนั้นก้อนเมฆอันนั้นพวกนั้นเป็นก้อนเมฆนะเราสามารถนั่งบนก้อนเมฆนอนบนก้อนเมฆได้ด้วยนะ
ไม่เราขอก้อนเมฆนอกนี้ เอาอันนี้คือก้อนเมฆอ่ะ
พวก เพื่อนๆฉันกำลังค่อยๆลงมาเพื่อนๆฉันลงมาแล้วใครที่ไม่ถึงก็ยืนนะเพื่อนๆฉันอยู่สูง
ฉันจับ นี่ ถ้าจะยืนเนี่ย นี่ ใกล้ได้แล้วแต่ทำไมผมได้แล้
ลองหาดูลองหาประกายดาวดูนะ
ว นี่ไง
ไม่รู้จะขอบคุณพวกเธอยังไงดีนะที่เธอใจดีพาฉันขึ้นมาหาพ่อแม่แล้วก็น้องที่น่ารักของฉันถึงบนท้องฟ้า เอาเป็นว่าครอบครัวของเราขอให้ประกายดาวเล็กๆพวกนี้เป็นของที่ระลึกแทนคำขอบคุณของความทรงจำที่ดีที่เรามีกันในวันนี้นะ
ตีมือตีมือกัน
ตีมือ อาหมุน หมุน เย้ ทุกคนมีเสียงประกายดาวของ